สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะวันนี้ผมมาถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะหลังจากไปรับรถมาจากอู่สีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะครับ129,000 บาทเครื่องยนต์ดูโอปี55นะครับ ปี55นะครับผมปี12นะครับเครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะครับ ท่านใดสนใจนะฮะโทรมาสอบถามนะครับ มัดจำมาวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับผมมัดจำวันนี้ส่งวันนี้เลยนะฮะ คิดตามระยะทางนะครับผมนะ129,000 บาทนะครับผม มัดจำวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับคันนี้พร้อมนะครับผมพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะครับ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 สร้างนิ้วไอ้สร้างรุ่นเลื่อมจะเลื่อมไอ้สมรอเด้อเย็บสมรอเขาไปอีกนะจังหน่อย นะครับ เดี๋ยวดูเบาะกันก่อนนะครับ นะครับเบาะ นี่นะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูกันนะฮะ129,000 บาทนะครับ กินเขากันก็ได้ค่อยไม่เห็น นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม129,000 บาทนะครับ ไอ้คอนโซลก็มาทำความสะอาดขาบเก้าอีกเพิ่นอีกจักหน่อยเด้อ ขาบเก้านะอยู่ในนั้นนิดนึง นี่นะครับ129,000 บาทนะครับผม นะครับไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะฮะ ราคานี้นะครับ129,000 บาทมัดจำวันนี้ส่งวันนี้เลยนะฮะ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ นี่นะฮะ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์บางยี่ห้อแพงกว่านี้นะฮะ129,000 บาทเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 0933736126 นะครับ มีไฟตัดหมอกมีฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับที่ 0933736126 ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ129,000 บาทเกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามนะฮะได้เลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผมนะครับ ปี55นะครับ ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ มีคิ้วให้เรียบร้อยนะฮะนี่คิ้วกันศาสตร์นะครับผม นี่นะครับ นะครับ กำลังทำความสะอาดคราบกาวนะฮะ เอาน้ำมันนี่น้ำมันหลุนเช็ดออก เป็นคราบกาว นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ129,000 บาทนะครับพี่น้องนะฮะ นะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ขี่กันแดดกันฝนไปนะครับ มัดจำวันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามดูคลิปจบนะฮะ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ